ดาราสาวตอบเสียงสั่นหลังเจอชาวเน็ตถามแรงแปลงเพศหรือยัง ไม่มีคำจะด่า โดนบูลลี่มาตั้งแต่เด็ก เป็นอีกหนึ่งดาราที่หลายคนกำลังจับตามองอยู่ในตอนนี้สำหรับนุ่นสุทธิภาคงแนวดี นักแสดงสาวหน้าหมวยที่ตอนนี้หมดสัญญากับสังกัดดังอโศก และผันตัวเองมาเป็นยูทูบเบอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และตอนนี้กำลังตกเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลโยงข่าวลือเรื่องเลิกราของนิกกี้ณฉัตร จันทพันธ์ แฟนหนุ่มของก้อย อรัชพร โภคินภากร ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นุ่นได้ออกมาเผยแพร่คลิป คิว แอนด์ เอ นี่มันตัวฉันนะยะ นุ่นสุทธิภาตอบคำถามที่หลายคนสงสัย และมีหนึ่งคำถามของชาวเน็ตที่ถามว่าแปลงเพศหรือยัง นุ่นได้ตอบกลับว่าต่อให้เราพูดแค่ไหน ว่าเราเป็นผู้หญิงอ่ะ ก็ไม่มีใครเชื่อเราเว้ย คิดว่าเราเป็นสาวสองอะไรเงี้ย ก็เข้าใจไปดิ ก็ไม่ได้แคร์อะไรอยู่แล้ว โดนแบบนี้มาตั้งแต่เด็กไม่สนใจ โดนบูลลี่เรื่องนี้บ่อยมาก บางทีเราไปทำงานกองถ่าย เราเป็นคนไหว้ทุกคนนะ จนรวย เรามีมารยาทเราไหว้หมด คุณเพิ่งเจอฉันครั้งแรกแต่คุณทำเสียงใส่ ล้อเลียนเสียงเราก็เป็นคนมีความรู้สึกนะ เพราะคิดว่าคุณเป็นอะไร ธรรมชาติเราเป็นแบบนี้อยู่แล้ว แต่การที่คุณมาบูลลี่เรา เราว่ามันคือการคุกคาม มันเป็นธรรมชาติของร่างกาย ไม่มีคำจะด่านะ เจอคนแบบนี้